พี่น้องจ้า มื้อนี้พ่อคำมอสลาวเข้ามาบ้านเด้อจ้า แวะเข้ามาบ้านแป๊บนึง เอาบักทุเรียนกับส้มโอมาฝากลูกจ้า แวะเข้ามาบ้านแป๊บนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่าลาวกำลังเฮ็ดอีหยัง ไปพี่น้องตามไปเบิ่ง มา ตามมาเร็วค่ะ อุ้ย เละเด้อลูก มันเละเด้อ
เละซ่างมัน มันไว
ไปไปไป ต้าวลูกตาล ไปได้ปะลูก ไปเลย โอ้ จังได๋ค่อยมาแดดออกบาดที่เนี่ย ย่างออกมา จ้า เบิ่งว่าพ่อพี่มอดลาวเฮ็ดหยังเนาะ
ต้นไม้อีหล่าก็ใหญ่แล้ว
แม่ ศาลาพังหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องต้าวลูกตาลเนี่ย
สวัสดีครับ มันกำลังมาฮอดมาถึงบ้าน ก็แวะเข้ามาคราวหนึ่งพี่น้อง บ่ได้มาโดนดอก เพราะว่าจะต้องเดินทางต่อไปวาปีปทุมนะครับ ผมมาเบิ่งต้นหมากรากไม้ สิมาเอาไม้ค้ำต้นไอ้อิหยังกับต้นชงโคน่ะแหม
จ้า
เอาภาษาอีสานเอิ้นอิหยังเกาะ
ต้นเสี้ยว
ต้นเสี้ยว
จ้า
โอ้ย ลมก็จะแม่นแฮงคักแฮงคักแฮงแน่
จ้า ค่ะพี่น้องจ๋า พอดีอัน โอ้ เดี๋ยวกำลังสิเก็บข้าวเก็บของจ้า เพราะต้องเดิน หนูบ่เฮ็ดเด้อลูก เดี๋ยวจะให้อัน เอาเสาปูนเสาหยังเนาะ มาเฮ็ดหลายๆ ท่านแนะนำ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง คันมันเฮ็ดได้ คันเฮ็ดบ่ได้ก็จั่งว่ากัน จ้า แวะมาบ้านแป๊บหนึ่ง อ๋อ แป๊บหนึ่ง กำลังเก็บข้าวเก็บของจ้า ครัวคำมอด ลำเพลินออฟฟิเชียล <laughs> จ้าพี่น้อง โอ้ย แดดแฮง จังได๋อยู่ซื่อเขามีแดดปะทีเนี่ย เออ ลูกตาล
ฮ้อนปะ
ฮ้อนจ้ะลูก ไป เข้าร่มไปลูก ไปเข้าร่มเด้อ
ขี้ตม ขี้ตมเขาบอกขี้ตม
ไอ้ขี้ตมก็เพราะขี้ตม จ้าลูก แดดแฮงค่ะ จังได๋เขามาแดด แดดเปรี้ยงๆ จังซี่ จักหน่อยก็สิฝนเด้เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ได้อยู่ฮ่มหมดแล้วจ้า ตอนนี้ อยู่ฮ่มมันเอียงเกาะ ฮ่มบักตะขบแม่จ้ะ ส่วนรถขาวคันที่เฮียพัดเราให้เนาะจ้ามื้อนี้ก็แล้วดอกจ้าเพราะว่าใส่ อะไรใส่หยังเบิดแล้ว เปลี่ยนนั่น ปั๊มเบรกปั๊มหยังเบิดแล้วค่ะปั๊มเบรกปั๊มลมเบิดแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องมิวกำลังไปซอยช่างเพิ่นนั่น เช็ค ไปฝึกงานพร้อมจ้าน้องมิวอยู่ที่ร้านนะจ้ามื้อนี้ก็แล้วดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอา อัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ ว่ามัน สิจังใด โอ้ยขี่ดีอยู่ขี่ดีอยู่แล้วพี่น้องมื้อนั้นเตยขี่เบิ่งก็ได้ โอ้ได้อยู่โฮมแล้วเด้เนี่ยพี่น้องต้นไม้กะ
อืม
พี่น้องจ๋าเบิ่งเพิ่นคือสิคิดฮอดกันหลาย
แต่เวลาเว้ากันน่ะเนาะก็คิดฮอดกันล่ะเนาะเจ้าคิดฮอดข่อยบ่นี่
คือสิฮอดกันพี่น้อง เบิ่งห่างกันแป๊บเดียวพี่น้องจ๋าเบิ่งดู
หัว
บ่เอาเต้น บ่เอาเนื้อกับต้มงูสิ โอ้ย เอาพี่น้องจ๋าเบิ่งดูคือสิคิดฮอดกันหลายเบิ่ง
เอาข่อย
เสี่ยบี้สวัสดีจ้าช่องต้าวลูกตาลแน่จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่องต้าวลูกตาลด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องคือสิขึ้น
อ๋อ
โทรศัพท์เป็นเล่าไม้คือเรื่อยแน่
อืม <laughs>
โอ้ยทั้งนี้ก็มุนคือกันทั้งนี้ก็พอปานกันละจ้า คือฮอดกันหลายพี่น้องจ้าเบิ่งดูโอ้ยห่างกันแป๊บเดียว
เสี่ยบี้โอ้ เจ้าพ่อรองเท้าด้วยนี่
ห่างกันแป๊บห่างกันแป๊บเดียวขึ้นฮอดกันหลายติเนาะ
เออหน่อยเล่ามาแน่จะไปนอนกินกันหลายอยู่
<laughs> โอ้ก็ให้เราแวะมาหาแหน่อยู่นำกันซุมื้อดอกพวกเจ้านั่นน่ะ
โอ้ย เจ้าละเราไปนอน เห็นยังอยู่นั่นเห็นเราหอมแก้มแล้วก็ออกมา
<laughs>
<laughs> เพื่อน <laughs> เออ
เพื่อน
ก็มาหอมแก้มคนเดียว
โอ้
เพื่อน ข่อยสงสัย
โอ้
ในความสัมพันธ์ของพวกเจ้าสองคนแล้วเด้อนี่ข่อยสงสัยเด้อนี่
เขาจะให้หอมแก้มเสี่ยบี้กูโจกดากมาดมซะ
<laughs>
<laughs>
ว้าฟ้าวมาเนี่ยคิดฮอดแล้วพะนะอุ๊ย
มาหาไปนอนโกนนี่เหรอตีนะ
นอนโอ้ย
<laughs>
<laughs>
จอยฟัง
เออ
ขึ้นรถได้บ่ยอมขึ้นรถ
เออ
ไปนอนอยู่ในโกนเนี่ย
อ๋อคือว่าไปนอนโกน
นอนโกนเนี่ยพอทิ้งยืดแหม บ่ยอม
<laughs>
โอ้ยเซ็ง โอ้ยเซ็งโทรศัพท์พญามอดเว้ย
โอ้ย ปล่อยอดมาได้เนาะโอ้ยเดี๋ยวมันนอนดีกันเนาะว่าจอดปั๊บ ปุ๊บขึ้นมาอาบน้ำมาไป อย่าไปนอนก้นหลายไปนอนในรถอาบน้ำก่อนเป็นคุยมา
เออ มาหาหิง ท่าทอง
หิงสั่นๆเด้อยาว
โอ้ ข่อยสิเอาอันไม้ค้ำต้นไม้ข่อย ต้นไม้ข่อยมันเอ็นบักใหญ่เลย มันเอ็นบักใหญ่เลย มันเอ็นบักหลายเลย
เพิ่นคิดฮอดกันหลายพี่น้องจ้า บ่มีคนยก
เขาก็บอกว่าให้ใส่หลังคา บ่มีคนยกขึ้นซอยข่อยยังว่า
มีสองคนหนึ่งเนาะ สองคนผัวเมียไหม
เจ้าสะกดถืกบ่ ยอยักษ์ กอไก่
ยก เดี๋ยว ซื้อได้มื้อข่อยไป ข่อยถอดมื้อนั่นล่ะ มื้อข่อยไปมื้อแรกนี่
ไปนำไปพี่น้อง เพิ่นพาเสี่ยบี้ไป เสี่ยบี้ไปปั่นเบิ่งกัน อีหยังเพิ่นซั่นเด้
นี่แม่เสี่ยบี้ หน้าต่างข่อยก็มีแม่ เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งดูน่ะ
ข่อยสิได้นอนนะ เอา
คุณน่ะ
เอาไม้ดู เอาไม้ดู ยก ยก ข่อยสิได้นอนนำว่าติ ไอ้
หน้าต่างข่อยก็มี
เอาไม้ดู เอาคำนี้ไม้ดู บ่ให้เปิดหน้าต่างว่าติ
เออ บ่ให้เปิดหน้าต่างเวลาเฮานอนนำกันนะ พุ่นน่ะ เสี่ยบี้ ข่อยมีครบเบิดได้เลยนี่ บนหัวนี่ก็ใส่ของได้นี่
พี่น้องจ๋า
นี่ก็พื้น อันนี้เก็บของซื้อได้นี่
หาคนยกหลังคาซอยบ่ได้จ้าพี่น้อง
นี่ยัง <laughs> เนี่ย นี่แหละข่อยก็ล็อก ข่อยจะให้เจ้าเบิ่งหลังคา โอ้ย หน้าต่างข่อยก็มี ข่อยก็ใส่หน้าต่างเรียบร้อย ทุกอย่างดีเลยนะ
ว่าอวดกันจ้า
ยัง ใส่ โอ้ หวัดดีครับ หวัดดีครับ หวัดดีจ้า โอ้ย ไปจังไหนมาจังไหนเนาะ อย่าให้ฝนตกห้ำเด้อ
เราบ่ทันมาอยู่ เราอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ในดง เออ เก็บเห็ดมาฝากเขาแน่เขาว่า
<laughs> เดี๋ยวสิหาเบิ่งดอก อันนี้อย่าเอาลงเด้อ นี่หมามันสิข้าม
จ้าคุณ
โอ้ น่ะ หลังคาข่อย เสี่ยบี้เอ้ย บ่มีคนยกซอยข่อยเนาะ
แต่ว่ามีคนยกหลังคาซอยจ้ะพี่น้อง
ฮะ มันบ่ได้จักบาทดอก แต่ว่ามันหาคนมายกบ่ได้ ยกใส่ข้าวเดียวขันน็อตบึ้มบั่มบึ้มบั่มก็มาเลยเลยเด้นี่